สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะนำเสนอการปลูกกล้วยในวงบ่อที่ทำจาก ยางรถยนต์เก่าครับ นี่คือกล้วยน้ำว้า เป็นน้ำว้า เขาเรียกว่าน้ำว้าค่อมนะครับ เป็น พันธุ์ที่เขาเรียกว่าต้นมันจะไม่ใหญ่มาก แต่ว่าปลูกใน วงบ่อที่เป็นล้อยางรถยนต์แบบนี้ก็ได้รับประทานครับ นี่เป็นรุ่นที่สองแล้ว ท่านผู้ชมลองเอาไปทำดูนะครับ ไปทำคนที่มีพื้นที่น้อย ไม่มี ไม่มีพื้นดินนะครับ ก็เอา ยางรถยนต์ หรืออาจจะเป็น วงบ่อแบบอื่นๆก็ได้ครับ วงบ่อซีเมนต์ก็ได้ตามใจชอบ แต่ว่าแอดมินเห็นว่า ยางรถยนต์เก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็สามารถนำมาเป็น เขาเรียกว่าวงบ่อที่ใช้ปลูกกล้วยได้ด้วยครับ แล้วมันก็ออกผล โอ้โห รถวิ่งเสียงดังเหลือเกินนะ อ่านี่ ก็เป็น ล้อยางรถปิกอัพครับ การปลูกก็ใส่ดินทั่วไปครับ แต่ว่าแอดมินมีเคล็ดลับที่จะบอกสักเล็กน้อยครับ จะสังเกตเห็นว่านี่ก็จะมีถ่าน ถ่านที่ใช้ก่อไฟนะครับ ชาโค ชาโค ไม่ใช่ถ่านที่แปลว่าแบตเตอรี่นะครับ เป็นถ่านที่ใช้ในการก่อไฟ ถ่านหุงต้มทั่วไปครับ ก็ใส่ลงไป อ่านี่คือความสูงนะครับ ก็ประมาณสัก ยี่สิบเซนติเมตรนะ เวลาที่เราเอาเอายางรถยนต์มาทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ ตัดขอบด้านหนึ่งออก นะ ก็จะได้ประมาณนี้เป็นยางรถปิกอัพครับ ยางรถปิกอัพ นี่ฮะ เวลาที่ทำเป็นวงบ่อแล้วมันก็จะมีพื้นที่ประมาณสัก แปดสิบเซน เก้าสิบเซนนะครับ ความกว้างประมาณนี้ แปดสิบ เก้าสิบ เซนติเมตร ความกว้างจาก ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับ แปดสิบ เก้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็เอาหน่อกล้วยครับ ใส่ลงไปเลยครับ ปลูกได้เลย ใส่ดินผสมแบบง่ายๆครับ ดินข้างทางก็ใส่ไปครับ แต่ก็แอดมินใส่ถ่านนะครับ เพื่อให้มันช่วยเก็บความชื้น เพราะว่านานๆเราจะได้รดน้ำทีหนึ่ง ไม่ค่อยมีเวลา นะ ก็ใส่เข้าไปปลูก ปลูกลงไปตรงกลางครับ ตรงกลางนะ แต่ว่านี่เป็นรุ่นที่สองแล้วเป็นหน่อของมัน รุ่นแรกแอดมินได้รับประทานไปแล้วครับ ดูดู นี่ครับ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าค่อม น้ำว้าค่อม นะ มันก็ออกหน่อครับ แบบนี้ครับ นี่ก็เป็นหน่อ หน่อ นี่ก็หน่อครับ มีอยู่สามหน่อ สามหน่อแอดมินสับออกไปแล้ว ลองไปทำดูครับความสวยงามก็แล้วแต่จะ ประดับด้านบนครับเอาไปเป็นไอเดียในการปลูกสำหรับพื้นที่ที่มีดินน้อยไม่มีพื้นที่ ก็ปลูกใส่วงบ่อล้อยางรถยนต์นะครับที่นี่ได้แสงแดดเพียงแค่ครึ่งวันครับครึ่งวัน แดดครึ่งวันอีกครึ่งวันนั้นหลังคาบังครับก็ได้แดดเพียงแค่ช่วงบ่ายเท่านั้นเองนี่ก็เป็นต้นมะกรูดนะครับอยากจะปลูกผักอะไรทับไว้ข้างบนนะครับก็ปลูกไปได้เลยแต่ว่าต้องใส่ถุงนะครับไม่ต้องให้รากมันไปแย่ง อาหารกันที่อยู่ด้านล่าง เวลาที่เรารดน้ำนะครับน้ำมันก็ได้ไหลซึมลงไปไหลซึมลงไปนะ ก็ปลูกแบบนี้ กล้วยน้ำว้าใน ล้อยางรถยนต์ครับได้รับประทานนี่รุ่นที่สองแล้ว ปลูกบนพื้นซีเมนต์แบบนี้เลยครับเนี่ยเห็นไหม นะ ปลูกไปเลยครับใครอยากจะเอาไปเป็นไอเดียในการปลูกเป็นสวนบนพื้นซีเมนต์ก็ทำแบบนี้ครับปลูกได้ มีอนาคตแน่นอนครับ อนาคตคือการได้ปลูก และได้รับประทานแน่นอน กล้วยน้ำว้า ใน วงบ่อล้อยางรถยนต์ ปุ๋ยที่ให้นะครับลืมบอกไป ปุ๋ยที่ให้ก็คือถ้า เรามีพวก น้ำหมักชีวภาพนะครับเราก็ใส่ให้บ้าง น้ำหมักชีวภาพนะครับ น้ำล้างข้าวนะครับน้ำแช่ข้าวก็ใส่เข้าไปปลูกแบบอินทรีย์ ปลูกแบบอินทรีย์ครับน้ำล้างข้าวน้ำแช่ข้าว นะครับน้ำปุ๋ยหมักน้ำปลาหมักก็ใส่เข้าไปจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใส่เข้าไปผสมน้ำมันก็จะเจริญเติบโต และ ออกปลีครับ ออกได้ banana flower ก่อนนะแล้วก็จะมีลูกแบบนี้ ลูกนี้ก็สีสันสวยงามเหลือเกินครับ มันสวยงามมากสำหรับแอดมินก็ชอบครับ ชอบตรงที่ว่าสีของมันสวยงามและรสชาตินะครับต้นก่อนนี้ก็ให้รสชาติที่ดีหวานอ่อนละมุน นะ เอาไปลองทำกันดูครับ ปลูกกล้วยในวงบ่อ ล้อยางรถยนต์ถ่ายให้ดูแบบนี้ สวัสดีครับ